ครับท่านประธานขออนุญ,ญาตครับท่านประธานณปัจจุบันตอนนี้ครับมีเอกสารจากสารรัฐธรรมนูญนะครับมีคำสั่งให้ผมถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นคงจะขออนุญาตพูดกับท่านประธานว่ารับทราบคำสั่งนะครับแล้วก็จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่งจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่น ขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับมผม,มคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่14พฤษภาค,คมนะครับแล้วถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทางถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคนช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับขอบคุณมากครับท่านประธาน คขอบคุณคุณพิธามากครับ ครับขอบคุณจริงๆครับคุณพิจารครับที่ให้ความเคารพต่อกติกาของสภาครับเมื่อมี <c oughs> คำวินิจฉัยของศาลมาถึงสภาท่านก็ได้ได้เคารพในกติกาของสภาคือไม่ขอปฏิบัติหน้าที่ในสภานี้จุดกว่าคำสั่งว,วินิจฉัย จะเปลี่ยนแปลงไปครับนะครับขอบคุณมากครับท่านก็ได้ทําหน้าที่เป็นสมาชิกข่อสภานีด้ด้วยจะต่อมาครับขอบคุณมากครับครับครับผู้ที่จะ